สวัสดีครับ ผมนายสักกลินกันขุนทศ ชื่อเล่นชื่อแหลมครับ กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ โรงเรียนบ้านฉางกาญจนกุลวิทยา เป็นสมาชิกทีม Adventure ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวลลิตาเลิศสำราญ ชื่อเล่นชื่อจอยค่ะ กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนบ้านฉางกาญจนกุลวิทยา เป็นสมาชิกทีม Adventure ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิชการทิติวิรุณ ชื่อเล่นชื่อแนท กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนบ้านฉางกาญจนกุลวิทยา เป็นสมาชิกของทีม Adventure ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวจารุพรไพเรือง ชื่อเล่นชื่อปูนา กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนบ้านฉางกาญจนกุลวิทยา เป็นสมาชิกของทีม Adventure ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวณัฐิตาดอกไม้ทอง ชื่อเล่นชื่อกาฟิล กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนบ้านฉางกาญจนกุลวิทยา เป็นสมาชิกของทีม Adventure ค่ะ โดยทางกลุ่มเราได้มีนวัตกรรมที่ชื่อว่าแผ่นดูดซับน้ำมันจากพืชในท้องถิ่นบ้านฉางค่ะ บ้านฉางเป็นเขตพื้นที่ที่อยู่ติดกับเขตอุตสาหกรรมมาบตาพุดซึ่งเราได้เห็นว่าในท้องทะเลนั้น มีคราบน้ำมันจากโรงงานอุตสาหกรรมและการเดินเรือเป็นจำนวนมาก ซึ่งตรงกับพืชที่เราศึกษาอยู่ ซึ่งพืชในท้องถิ่นของเราที่เราศึกษานั้น มีคุณสมบัติในการซับคราบน้ำมันได้ เราจึงนำมาสร้างนวัตกรรมนี้ เพื่อสร้างเป็นแผ่นดูดซับน้ำมัน เพื่อนำไปซับน้ำมันในท้องทะเล และไม่ได้เพียงแค่ซับน้ำมันอย่างเดียวนะคะ เราจะนำนวัตกรรมของเราไปต่อยอด เป็นพลังงานเชื้อเพลิง เพื่อเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับพืชในท้องถิ่นของเรา และเป็นการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างรู้คุณค่าและคุ้มค่ามากที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ